สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็คือวันนี้ มีกีตาร์ตัวใหม่นะครับ อันนี้เป็น TAKAMINE PTU 510 AS นะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าสั่งซื้อนะครับ ลูกค้าสั่งซื้อ ก็มีริ้วรอย ตามอายุการใช้งานนะครับ สภาพโดยรวมนั้นผมบอกได้เลยว่าสวยงามแล้วก็นี่ฮะมาพร้อม hard case ข้างหลังนี่ฮะ ก็มี คราบหมองคล้ำตามอายุนะฮะ สวยงามนะครับนี่ฮะ ลูกบิดสีทองนะฮะรุ่นนี้เป็นลูกบิดสีทองนะครับ เป็นของ TAKAMINE โดยตรงเลยนะครับ นะฮะก็จะ มีคราบนิดๆนะผมไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะฮะตัวนี้ ผมได้มาผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่า ของเพิ่งมาถึงนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะมา test เสียงให้ฟังนะครับ fret นี้ยังเหลือๆนะฮะ fret นี้เหลือเยอะเลยนะครับไม่มีรอยสึกเลยนะฮะ fret ไม่มีรอยสึก เดี๋ยวตัวนี้จะส่งกลับไปให้ลูกค้า อาทิตย์นี้นะฮะเดี๋ยวจะส่ง เดี๋ยวจะแพ็คกลับคืนแล้วก็ส่งนะครับ นี่ฮะดูครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ dot เป็น เหมือนเป็น แฉกนะฮะเป็นแฉกนะฮะไม่ใช่กลมนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ มาฟังเสียงภาคไฟฟ้ากัน ตัวนี้มี EQ มีเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมเสียงแหลมนะฮะทุ้มกลางแหลมแล้วก็มี volume นะฮะ ที่สำคัญคือ ตัวนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน มันมีปุ่ม ฟิชอะไรสักอย่างนี่นะฮะ แล้วมันจะมีตัวเลข C D E F G A B น่าจะเป็นตั้งสายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับ น่าจะเป็น tuner หรือเปล่าผมไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่ทราบข้อมูลนะฮะ ไปหาข้อมูลกันเอาเองแล้วกัน ต้องบอกก่อนนะครับว่าสายนี่คือสายเดิมๆมาจากลูกค้านะครับ มาจากคนขายนะฮะ ผมไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่า สายนี้เก่ามากเลยฮะมีคราบสนิมนิดหน่อย ถ้าเปลี่ยนสายนี่เสียงจะใสกว่านี้อีกนะฮะ โอ้โหเสียงรุ่นใหญ่นี่มัน กินใจจริงๆเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดู EQ นะฮะทำงานปกตินะฮะ ยังไงก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้กีตาร์มือสองนะฮะ อยากจะได้ Takamine ไว้ ประดับ บารมีสักตัวก็ติดต่อมาได้นะครับ นะฮะ ผมบอกได้เลยว่าซื้อกับผมของแท้แน่นอนนะฮะ ได้รับของ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะผมไม่มีโกงนะครับแล้วก็สินค้านั้น ถ้า ดีก็บอกว่าดีถ้ามีตำหนิตรงไหนผมบอกหมดนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ ราคานั้นพูดคุยกันได้นะครับ ช้าหน่อยแต่ชัวร์ครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีกีตาร์ตัวไหนมาฝากไป